สรุปข่าวเด่นม.อุบล ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พ.ศ. 2568 ขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 โดยพระราชบัญญัติจะมีผลใช้บังคับเมื่อพ้น 90 วัน นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี นำคณะผู้บริหารบุคลากร ประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน พร้อมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี นำคณะผู้บริหารบุคลากร ร่วมบันทึกเทปถวายพระพร เนื่องในวโรกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประกาศการเตรียมความพร้อมต่อสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทย ดำเนินมาตรการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนักศึกษาบุคลากรในด้านต่างๆ อำนวยความสะดวกประชาชน เตรียมพร้อมโรงพยาบาลสำรองของพื้นที่ พร้อมทั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชาบุญจูง รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.ทวนทองจุตาเกตรองอธิการบดีฝ่ายวิจัย พร้อมด้วยผู้บริหารบุคลากรและคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา ร่วมประชุมเร่งด่วน ตั้งศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือนักศึกษาประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมเปิดรับบริจาคสิ่งของและปัจจัยนำมอบช่วยเหลือต่อไป ด้านโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เตรียมความพร้อมในการรองรับสถานการณ์ เพิ่มเตียงผู้ป่วยใน พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ เสริมศักยภาพโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2568 พร้อมชื่นชมความงดงาม ขบวนเทียนโบราณ และขบวนฟ้อนรำเทียนส่องธรรม โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่เข้าชมงานในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดีเป็นประธานเปิดงาน ยนต์พญาเทียนวัดผา ปลุกปัญญาวารินรุ่งเรือง โครงการฟื้นชีวิต คืนชีวา สร้างคุณค่าเมืองวาริน การออกแบบนิเวศการเรียนรู้ของย่านเมืองเก่าวารินชำราบด้วยซอฟต์พาวเวอร์และทุนทางวัฒนธรรม โดยความร่วมมือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับบพท.
รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี เป็นประธานเปิดการประชุมปอมท.สมัยสามัญครั้งที่ 7/2568 และการประชุมปขมท.สมัยสามัญครั้งที่ 119 โดยสภามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน มีสมาชิกสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมงานในครั้งนี้ รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี พร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมต้อนรับนายชูศักดิ์สิรินิน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในโอกาสเปิดโครงการส่งเสริมความรู้ประวัติศาสตร์ไทย 4 ภูมิภาค โดยความร่วมมือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานราชบัณฑิตยสภา รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อน อุทยานธรณีอุบลราชธานี สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี และหน่วยงานภาครัฐ 33 แห่ง ในงานสัมมนาวิชาการ เครือข่ายอุทยานธรณีประเทศไทยครั้งที่ 4วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ร่วมกับเครือข่ายด้านสุขภาพ เขตสุขภาพที่ 10 จัดการประชุมวิชาการสาธารณสุขระหว่างเครือข่ายสุขภาพระดับชาติ ประจำปี 2568 โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี กล่าวต้อนรับ และดร.นายแพทย์ปองพล วรปานิ รองอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานเปิดงาน คณะรัฐศาสตร์ร่วมกับเครือข่ายปรัชญาสังคมศาสตร์จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติเครือข่ายปรัชญาสังคมศาสตร์ไทยครั้งที่ 3 ทบทวนสังคมศาสตร์ปรัชญาปัญหาและการประยุกต์โดยมีดร.สิริพรจันทนสกุลวงศ์คณบดีคณะรัฐศาสตร์เป็นประธานเปิดงานจัดให้มีการปาฐกถาพิเศษการนำเสนอบทความวิจัยบทความวิชาการการเสวนาวิชาการและการประชุมเครือข่ายปรัชญา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์แก้วกุลชัยรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะอาจารย์และนักศึกษาแลกเปลี่ยนในกิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษาแลกเปลี่ยนนานาชาติจาก 8 สถาบันใน 6 ประเทศได้แก่จีนเกาหลีอินเดียไต้หวันญี่ปุ่นและมาเลเซียโดยสำนักงานวิเทศสัมพันธ์และการศึกษานานาชาติให้การกำกับดูแล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยณัฐ สร้อยคำผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรร่วมพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนโอกาสนี้อาจารย์นพดลพัฒนสิทธิ์อุบลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายคลังร่วมเป็นวิทยากรเสวนาและสาขาวิชาภาษาจีนและการสื่อสารคณะศิลปศาสตร์ร่วมออกบูธวัฒนธรรมจีนในครั้งนี้ด้วย รองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปีชา อธิการบดี เป็นประธานเปิดงาน นิทรรศการตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา ครั้งที่ 27 มีสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมจัดงาน ได้รับความสนใจจากครู นักเรียน ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมงานมากกว่า 20,000 คน นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายไกรลาศ ดอกจัน ประธานชมรมนักศึกษา สตรอง จิตพอเพียง ต้านทุจริต พร้อมด้วยตัวแทนนักศึกษา เข้ารับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ สตรอง องค์กรพอเพียง ต้านทุจริต กระทรวงอว โดยมีนายสอนชัย ชูวิเชียร รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เป็นประธานมอบ องค์การนักศึกษา ร่วมกับสโมสรนักศึกษา 12 คณะ จัดกิจกรรม UBU Pride Month 2025 เปิดพื้นที่แสดงออกทางความคิดและเสรีภาพอย่างเท่าเทียม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชาบุญจูง รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์เป็นประธาน นำนักศึกษาร่วมเดินขบวนพาเหรดในพื้นที่มหาวิทยาลัย